เร็ว เร็วเร็ว
เออเรียกอยู่ได้ เฮ้ย นี่มันปลาดุกนี่หว่า โอ้ย พอดีเลย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ โอ้ย ได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆแบบนี้ไม่พ้นเมนูปลาดุกต้มปลาร้าค่ะ บังให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ไปทำกันเลย ตั้งเตาใส่น้ำลงไปนะคะ พอน้ำเดือดนี่เลยค่ะ อันดับแรกใส่ไปเลยนะคะข่าซอยค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ ใส่ไปเลย ใบมะกรูดฉีกค่ะขมิ้นซอยค่ะ ใส่ไปเลย หอมแดงค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ผงนัว น้ำปลาร้าพระเอกของเราค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ รอน้ำเดือดสักครู่นะ พอน้ำของเราเดือดอีกรอบ ใส่ปลาดุกตัวใหญ่ๆของเราไปได้เลยค่ะ ใส่ไปเลยแบบนี้ค่ะ โอ้ เต็มหม้อเลย ช้อนฟองออกได้เลยนะคะ ถ้ามีฟองแบบนี้ ช้อนออกได้เลย ตักออกได้เลยค่ะ ไล่ตักให้หมดได้เลยนะคะ พอปลาดุกของเราสุกเริ่มได้ที่แล้ว ใส่พริกแดงเขียวเหลืองซอยแบบนี้ลงไปเลยค่ะ พริกลูกโดดแบบนี้ค่ะ ใส่ไปทั้งเม็ดแบบนี้เลย โอ้โห ปลาดุกของเราก็สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟทุกคน นี่เลย ตักมาทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ลงจานไปได้เลยค่ะทุกคน ตักตัวที่สามของเราขึ้นมา โอ้โห โอ้ย เต็มจานเลยค่ะ น้ำซุป โอ้ โห กลิ่นโคตรหอมบอกเลยค่ะ หอมปลาร้ามากๆ ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วปรุงรสด้วยมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปแบบนี้เลยนะคะ สองกลีบพอค่ะ พร้อมชิมค่ะปลาดุกต้มปลาร้า โอ้โห เนื้อสุกกำลังดีเลยค่ะ นี่ อืม อืม เนื้อปลาดุกเด้งมากค่ะ มา น้ำซุป อืม หอมกลิ่นปลาร้าแล้วก็มะนาวกลมกล่อมสุดๆ เครื่องเทศก็เข้ากันมากเลยค่ะ ยิ่งพุงปลาดุกนะ มันๆเยิ้มๆเลย อืม อร่อย